สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาเปิดรีวิวนะคะ ขาว เอใหม่ไม่เข้า โอเค ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะ เหมือนไมค์ไม่ ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะ โอเค ไมค์น่าจะเข้าแล้ว เดี๋ยวรีวิวเสื้อยืดขาวนะลูกค้ามีแค่ สามลูกใหม่นะคะ แล้วก็หนึ่งลูกที่กำลังจะเปิด ป้ายเดียวกับ ที่ลงรีวิวนะคะ รอบก่อนนู้น ยืดดำยังมีนะลูกค้า แต่ยืดดำมีไม่เยอะ ยืดดำมีแค่ประมาณสองก้อนได้นะคะ สองก้อน ยืดดำมีประมาณสองก้อน โรงงานนี้ซักฟอกมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ผ้าค่อนข้างสะอาดเลย ผ้าค่อนข้างสะอาดเลย สี่สิบกิโลนะคะ นี่ป้ายของที่ร้านลูกค้า สี่สิบกิโล ดับเบิลยู ที เสื้อยืดขาว คะไซส์นะคะ อุ้ยตัวแรก Uniqlo เลยค่ะ ยู ที หยิบกล้องไปหน่อย ตัวแรก Uniqlo ไซส์ดีด้วย หญิงชายได้นะคะ เนี่ยลูกค้าผ้าค่อนข้างสะอาด นี่เลย ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ สี่สิบกิโล สามห้าเก้าศูนย์ ลูกใหม่มีพร้อมส่งค่ะ มีทั้งตัวมีสกรีนและไม่มีสกรีนปนกัน ยืดดำยิ่งสวยเลย ยืดดำนะลูกค้ายิ่งสวยเลยค่ะ นี่ไซส์ผู้หญิงไซส์ผู้ชาย เนี่ยผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ สีพื้นสกรีนปักปนกัน สะอาดมากลูกค้า สี่สิบกิโล อันนี้ สี่ เค สี่สิบกิโลประมาณ สองร้อยห้าสิบบวกลบตัว ประมาณ สองร้อยห้าสิบบวกลบตัว เนี่ยมีทั้งทรงผู้หญิงผู้ชายป้ายห้อย สกรีนเล็กสกรีนใหญ่นะคะ คือลูกค้าไม่ต้องแบบไปเหนื่อยซักอีกรอบหนึ่ง เนี่ย ผ้าหอม ไปคัดแยกซักธรรมดาได้เลย หรือว่าถ้าตัวไหนมันหลงเหลือคราบอยู่ก็ไปแช่ต่อได้นะคะ เนี่ยมีแบบฟอนต์ ขายดีนะ ลูกค้าเสื้อยืดขาว เนี่ย น่ารัก หัวหางกลางผ้ามีปกตินะคะ นี่สกรีน สกรีนหลังน่ารัก งานจีนจะไม่ได้เน้นแบรนด์นะคะ จะเน้นแบบสกรีนน่ารักน่ารักให้ลุ้น นี่เลย ค่ะ ไซส์มาดีมาก ตัวนี้ของซาร่าค่ะ ซาร่าวีนี้แขนน่ารักมาก นี่ อันนี้ไซส์โอเวอร์ ด้านหลังด้านหน้า หลังๆมาบางโรงงานนะ ลูกค้าเขาปรับแบบว่าเอาไปซักก่อนเนี่ย อย่างโรงงานเนี้ยยืดขาวยืดดำ ยืดสีซักมาหมดนะ อันนี้ไซส์ผู้หญิงหน่อย เพราะยืดขาวมันเปื้อนง่ายอยู่แล้วนะคะ ยืดขาวเปื้อนง่ายอยู่แล้ว นี่ เสียงไม่ชัดแจ้งได้นะคะ อันนี้ ซี เค ทรงผู้หญิง ได้เยอะอยู่นะ ลูกค้าเสื้อยืด เนี่ยสกรีนนะคะ ไปคัด บางตัวก็ออกแบรนด์นะ แต่ว่าไม่ได้แบบเยอะมากมาย นี่อันนี้ อีวิสุวิซีลีนได้สองตัว ไม่รู้ว่าเป็นแฟชั่นหรือว่าแบรนด์สกรีนแบบมินิมอลนะคะ วิผ้าดีมาก อันนี้ผ้าแน่นๆ ขาวจั๊วเลย เหมือนมือหนึ่งเลยลูกค้านี่ค่ะ อันนี้ของ ไนกี้ นะสกรีนเล็กๆ อุ๊ยไซส์สวยมาก ของยูนิค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ชายได้เลย ยูนิโคล ออกทรงครอบสองร้อยห้าสิบบวกลบ นี่ลูกค้ามันไม่ได้แบบไซส์เล็กทั้งหมดนะคะ ไซส์โอเวอร์ก็มี นี่ ไซส์แบบผู้ชาย ชายหญิงใส่ได้ ไซส์โอเวอร์นะคะ มีปนรวมเลยเนี่ย นี่อันนี้ก็ลายน่ารักการ์ตงการ์ตูน อุ๊ยน่ารักมาก อันนี้อะไร เนี่ยลายน่ารัก เดี๋ยวนี้เฟซมันลบคลิปรีวิวเก่าๆลูกค้ามันต้องแบบ อันนี้ของแก๊ป รีวิวบางงานเนี่ย รีวิวไว้ก็โดนลบ ก็ต้องคอยมาเปิดใหม่ เนี่ยไซส์ดีนะ สะอาดค่ะ นี่ อันนี้ลายอะไรไม่รู้อะสวยนะ สีสันดี โรงงานนี้ยิ่งยืดดำยิ่งสวย ลูกรีวิวสามารถรับได้เลยนะคะ ลูกรีวิวสามารถรับได้เลย อันนี้มีฮูดด้วย อุ๊ยผ้าดีมาก ไซส์สวย ผ้าดี นี่ค่ะ บาเลเซียกา ดิสนีย์ค่ะ ดิสนีย์ สี่สิบกิโลสามห้าเก้าศูนย์ ไม่รวมส่งนะคะ ผ้าดีมากเลย เนี่ย ไซส์ผู้ชายก็มีค่ะออก ไนกี้ค่ะ บางตัวอาจจะมีจุดนะคะ จุดเหลืองไปเอาน้ำยาแช่ไว้เฉพาะจุดก็ได้ลูกค้า เหมือนเคยเจอตัวหนึ่งนะ น่าจะเป็นมือหนึ่งนะเนี่ย ผ้าแน่นๆเลยลูกค้า น่าจะเป็นแบบแบรนด์แฟชั่นหรือเปล่า ผ้าดีมากสะอาด แล้วไซส์สวยด้วย ไซส์ผู้ชายได้ เนี่ย เจอสองตัวละใหม่เลยเบอร์เบอรี่เนี่ย แนวแบบ มินิมอลเล็กๆ ฟอนต์เล็กๆนะคะ บางคนก็ชอบใส่แบบลายไม่เยอะวันนี้ผ้าดี ผ้าดีมาก ยูนิโคค่ะ งานปัก อันนี้ก็ปัก ปักสกรีน ผ้าขาวมาก ใหม่มาก นี่ ตัวนี้แล้ว ตอนใหม่ก็โรงงานเดียวกันนะคะ ป้ายเดียวกัน Uniqlo ค่ะ Uniqlo ออกอีกแล้วอะ ไซส์ M อันนี้ก็ผ้าดี เชอรี่ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ ครบทุกตัว อุ้ยนี้ดี ลายน้องหมีน่ารักมาก เนี่ย บางตัวผ้าแน่นผ้าดีนะคะ งานปักค่ะ งานปัก ยืดขาวมันจะมียืดสีขาวแบบขาวเลยขาวจัวนะลูกค้า แล้วก็มีแบบขาวอมเหลือง อันนี้ Uniqlo ค่ะ Uniqlo อันนี้ก็ชนช็อป เนี่ยไซส์ S คอกลม ใครชอบลูกรีวิวเอาได้เลยนะคะ ถ้าชอบอยากลุ้นงานลูกใหม่ก็สั่งลูกใหม่ได้ ลูกใหม่เหลือสามนะคะ กระสอบใหม่เหลือสาม นี่ ลายเล็กลายใหญ่สกรีนเยอะสกรีนน้อย สีพื้น ทรง oversize ทรงพอดีตัว ทรง crop ค่ะกันเลย เนี่ย แต่ feel ประมาณแบบไซส์หญิงชาย ไซส์ over อย่างเงี้ย มีออก มีออกดีเลย ยืดขาวแบบ อ่ะ ตัวนี้สวย บางตัวก็มีสกรีนนิดนึง นี่ อุ๊ย น่ารัก ผ้าดีด้วยลูกค้า ตัวไหนที่มันขาวอยู่แล้วนะ ลูกค้าไปซัก ซักแบบปกติได้เลย แต่ถ้าตัวไหนเจอรอยเหลืองหน่อยก็อาจจะแช่เพิ่มได้นะคะ แต่โรงงานเขาฟอกมาแล้วนะ เนี่ย ไซส์ก็คะดีนะคะ คละมาดีเลย เรื่องไซส์ นี่ ของ ไนกี้ ค่ะ ไนกี้ ขายคู่กับยืดดำได้นะคะ สั่งยืดดำหนึ่งยืดขาวหนึ่งได้เลย นี่ ยืดสี ส่วนยืดสีของโรงงานเนี้ย ทำเซลล์ ทำโปรราคาเซลล์นะคะ อันนี้มือหนึ่งแบบหลุดมาแน่ๆเลยอันเนี้ย ใหม่มากขาว เนี่ย ป้ายห้อย นี่ อุ๊ย น่ารัก ผ้าดีมาก อันนี้ก็มีลายอยู่ข้างในนะ เนี่ยผ้าดี สวย อันนี้ก็ดีอีกแล้ว นี่ ลายเล็กๆนะคะ สกรีน เนี่ยไซส์ชายได้ อันนี้น่าจะงานปัก Uniqlo อีกแล้วลูกค้า Uniqlo ค่ะ อันนี้ crop งานปัก น่ารักนะ ขอบงานปักค่ะ อ่ะ อันนี้น้องหมีเจอบ่อยนะ ลายนี้ ลายเนี้ย หลุดมาแน่ๆ น่าจะแบบ ไอ้นี่สต็อกมา โละสต็อกอะนี่น้องหมี สี่สิบกิโลสามห้าเก้าศูนย์นะคะ ถ้ายืดดำลูกค้าสนใจ สี่สิบกิโลสี่พันห้าร้อยบาท ยืดดำนะ โอ้โห ผ้าใหม่เหมือนกัน ใหม่สะอาดแล้วก็ลายแบบลายเยอะเหมือนกันนะ ออกตัวลายเยอะเหมือนกัน เนี่ยไซส์ดีลูกค้า งานปูงานปักขาวจั๊ว Uniqlo เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หญิงได้ใช้ได้นะคะ ผ้าดีมาก วิใช่โรเซ่ปะน่ารัก นี่น้องหมี สวยมาก ลูกค้าหมดแล้วค่ะ มี มีลูกค้ามาเอาที่ร้าน เหมาไปหมดเลยสี่ก้อน ต้องรอรอบใหม่ ว่าจะเดี๋ยวกำลังจะสั่งโรงงานไปอีก แต่ว่ามันต้องรอแบบรอผลิตแล้วก็รอเอาเข้ามาอีก กำลังสั่งไปใหม่ เพราะว่าที่เอามาล่าสุดเนี่ยเอามาแค่สิบก้อนเอง เอามาแค่สิบก้อนลองดูก่อน ว่างานเขามันมันได้ไหม ช่วงหน้าหนาวขายดีมาก หนาปานกลางจีนนะคะ หมดไว อันนี้อันนี้ยังไม่หนาวนะเลยเอามาแค่ลองดูก่อน แล้วราคาค่ะปรับขึ้นแล้วค่ะ โรงงานปรับขึ้นไปอีก วิน่ารัก ใครรับลูกรีวิว ทักแชทมาได้เลย สี่สิบกิโล สามห้าเก้าศูนย์ ไม่รวมส่งนะคะ หรือจะเอาลูกใหม่ได้เลยนะคะ นี่ ลายเลยสีพื้นปนกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อกางเกงขาสั้นเซ็กซี่ญี่ปุ่นให้ลูกค้า นี่ ขอบคุณค่ะ